ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ นิยายวายจากนามปากกาหมูเฉื่อยเรื่องกอดนายด้วยใจรักตอนที่ 6 กระทบกระทั่ง เมื่อถึงห้องสมุดเขาก็โทรหาเมฆเมื่อได้คำตอบที่ต้องการจึงเดินเข้าไปยังข้างใน เห็นเมฆโบกมือให้แล้วชี้ไปยังโต๊ะที่อยู่มุมสุดของห้องสมุด ทัชชาที่สวมที่ครอบหูมีกองหนังสือวางอยู่ตรงหน้า 2-3 เล่มและกำลังลงมือเขียนอะไรบางอย่างลงสมุด เตวิทใจอ่อนยวบเมื่อเห็นความตั้งใจ แต่เขาไม่สามารถปล่อยเรื่องนี้ให้ผ่านไปเฉยๆทัชชาต้องเรียนรู้ว่าไม่ควรทำให้ใครเป็นห่วง จึงเดินเข้าไปนั่งฝั่งตรงข้าม ทัชชาไม่ได้มองผู้มาเยือนเลยสักนิดว่าเป็นใครมัวแต่จดจ่อกับข้อความที่กำลังเขียนแต่เมื่อรู้สึกว่าความไม่สนใจใยดีของเขานั้นไม่ได้ไล่คนไม่พึงประสงค์ให้จากไปจึงเงยหน้ามอง เมื่อเห็นว่าเป็นเตวิทกำลังนั่งกอดอกด้วยสีหน้าเคร่งเครียดทัชชาจึงถอดที่ครอบหูฟังออกเผื่อว่าคนอายุมากกว่าจะพูดอะไร แต่เตวิทเอาแต่จ้องหน้าเขาด้วยความไม่พอใจทัชชาจึงพ่นลมหายใจออกมาหนักๆแล้วใส่ที่ครอบหูกลับที่เดิมจดจ่อกับหนังสือในหน้าต่อไป เตวิทรู้สึกถึงความไร้ตัวตนของตัวเองก็หัวเสีย ยื่นมือไปคว้าข้อมือที่กำลังจดบันทึกอยู่แล้วพาเยิดหน้าให้ลุกออกไปคุยข้างนอก ทัชชาสบตาอยู่ครู่ก็วางทุกอย่างลงแล้วเดินตามแรงจูงนั้นไป ออกมาทำไมไม่บอกใคร เตวิทเอ่ยถามด้วยเสียงที่คิดว่าเขาควบคุมได้ดีแต่ทัชชาสัมผัสได้ถึงหางเสียงที่แสดงถึงความไม่พอใจจึงอยู่เงียบๆยืนมองปลายเท้าตัวเองที่กำลังเตะนั่นเตะนี่ไปเรื่อยทำให้เตวิทที่พยายามควบคุมตัวเองเกิดโทสะอีกครั้ง พี่ถามว่าออกมาทำไมไม่บอก คราวนี้น้ำเสียงทุ้มต่ำสั่นด้วยความอดกลั้น ทัชชามองข้อมือตัวเองที่ถูกเตวิทกำไว้แน่นจากนั้นก็เงยหน้ามองสบตาตรงๆด้วยแววตาของคนไม่รู้จักกันเตวิทใจหายวาบ รู้ตัวบ้างไหมว่าทำให้พี่เป็นห่วง ไม่รู้ว่าจะไปตามหาที่ไหนนี่ถ้าไอ้เมฆมันไม่มาเจอแล้วพี่จะรู้ไหมว่าเราอยู่ที่นี่ ยูจะสนใจทำไมในเมื่อยูบอกเองว่าจะไม่สนใจไอทัชชาถ้าเราจะไม่นึกถึงใจพี่ก็ช่วยนึกถึงพ่อกับแม่พี่บ้าง พวกเขาเป็นห่วง ความรู้สึกผิดไหลกดทับเต็มบ่าและรู้สึกเกลียดตัวเองที่ต้องมาเป็นภาระคนอื่น ทัชชาจึงคิดว่าการไม่ตอบโต้ใดๆน่าจะดีที่สุดจึงล้วงโทรศัพท์มือถือออกจากกระเป๋ากางเกงกดเปิดมือถือแล้วกดโทรออก ป้าวาดครับผมอยู่ที่มหาวิทยาลัยนะครับ ครับเจอแล้วครับ พอวางสายก็ยักไหล่ พอใจยัง อย่ามาประชดพี่แบบนี้นะ มือที่กำข้อมือของอีกฝ่ายแรงขึ้น ทัชชาหน้าเบ้รู้สึกถึงแรงบีบที่ข้อมือ อะไรคือการประชดวะพี่บอกไม่สนใจก็อย่ามาสน ผมอยู่ของผมได้ น้ำเสียงราบเรียบที่ดูเหมือนไม่สนใจใยดีแฝงไปด้วยอารมณ์ ถ้าอยู่ได้จริงๆแม่เราจะมาฝากไว้กับพี่ทำไม คราวนี้เตวิทตะคอกกลับอย่างโมโหเด็กอวดดี พี่ไม่จำเป็นต้องทำตามก็ได้นี่ทัชชาตะข้อกลับบ้าง ก็เพราะอะไรเพราะผมเป็นคู่มั่นเหรอหรือเพราะรู้สึกผิดที่ผลักผมตกน้ำทัชชาพูดด้วยเสียงต่ำแต่คำพูดนั้นเสียดแทงไปถึงหัวใจคนฟังปล่อยผมเจ็บ เตวิทก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรแต่เหตุผลที่ทัชชาเอ่ยออกมาก็ใช่ทั้งหมดจึงค่อยๆคลายมือออกเมื่อเห็นทัชชาเดินหนีไปจึงตะโกนถาม จะไปไหนอีกก็เก็บของกลับบ้านไงหรือว่าจะมาไล่ผมออกจากบ้านล่ะ ทัชชาเดินหนีไปยกมือขึ้นปาดน้ำตาที่กลั้นไว้อย่างเหลืออด ไอ้บ้าเอ้ยอดทนอีกนิดก็ไม่ได้โคตรเกลียดตัวเองมุมนี้เลยว่ะ เมฆที่ยืนดูเหตุการณ์อยู่อึ้งจนพูดไม่ออกเตวิทผู้ควบคุมสถานการณ์ทุกอย่างได้กลับต้องยอมแพ้ให้กับเด็กน้อยคนหนึ่ง นี่กูได้ยินไม่ผิดใช่ไหมว่าเด็กนั่นบอกว่ามันเป็นคู่มั่นมึง เตวิทไม่ตอบหันไปมองค้อนเพื่อนอ่ะไม่ตอบก็ไม่ต้องตอบแต่เรื่องนี้กูขอขยาย อยากทำเชี่ยอะไรมึงก็ทำเถอะพูดจบก็ไปสตาร์ทรถในระหว่างรอทัชชาเขานั่งหลับตาทบทวนเรื่องที่เกิดขึ้นว่าพวกเขามายืนอยู่ในจุดนี้ได้อย่างไรภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงเขามีทั้งอารมณ์โกรธโมโหเห็นใจเป็นห่วงหงุดหงิดเสียใจเป็นอะไรที่เขาควบคุมไม่ได้สักอย่าง แต่นั่นก็เป็นเพราะเขาเองที่หวังดีจนเผลอไปบังคับทัชชาที่กำลังปรับตัวคนที่ถูกเลี้ยงดูให้ใช้ชีวิตอิสระแถมยังโลกส่วนตัวสูงจึงต่อต้าน เขารวบรวมสมองที่มีเพื่อหาวิธีให้พวกเขาได้เจอกันตรงกลางแต่เมื่อยังคิดไม่ออกทางออกในตอนนี้ก็มีแค่วิธีเดียวคือง้อ ทัชชาเดินมาเปิดประตูรถนั่งลงข้างคนขับแล้วปรับเบาะเอนจนสุดและหลับตาลงแต่พอเห็นเตวิทจะอ้าปากพูดก็หยิบที่ครอบหูที่คล้องอยู่ที่คอมาปิดหูไว้
เตวิทถอนหายใจเฮือกใหญ่ไม่รู้ว่าควรจะพูดอย่างไรดี นี่ถ้าเป็นเด็กคนอื่นพี่เตะลงรถไปแล้ววะนะ
ทัชชาหันมามองค้อนผมกลับเองก็ได้นะเอ่ยพลางลุกขึ้นนั่งปรับเบาะกลับมาที่เดิมทำท่าจะลงรถ เตวิทถอนหายใจอย่างเหนื่อยอ่อนกดล็อกประตูรถทันทีและโน้มตัวไปปรับเบาะให้เอนลงตามเดิม นอนลงไประยะความใกล้ชิดทำให้เตวิทเห็นแพรขนตาชื้นไปด้วยน้ำภายในใจราวกับมีอะไรเสียดแทงจึงใช้ปลายนิ้วปาดออกให้เบาๆทะเลาะกันไม่เห็นจะดีเลยพี่ไม่ชอบเห็นเราร้องไห้และพี่ก็ไม่ชอบที่เราไม่สนใจพี่ ทัชชารู้สึกถึงเสียงก้อนเนื้อในอกเต้นรัวจนกลัวว่าคนตรงหน้าจะได้ยินจึงดันตัวเตวิทออกและนอนตะแคงหันหลังให้ทันที ผมหิวเตวิทคาดเข็มขัดนิรภัยให้ทัชชาพร้อมกับยกยิ้มขึ้นอย่างนึกเอ็นดูและถือว่าคำบอกกล่าวนี้หมายถึงคำว่าคืนดีกันนะ เตวิทพาทัชชากลับมากินข้าวที่บ้านจากนั้นก็คุยกันทัชวันนี้พี่จะให้เราพักก่อนแต่พรุ่งนี้ต้องมาติวกับพี่ตอน 9 โมงเช้าและจะให้พักตอน 11 โมงตอนบ่ายติวอีก 2 ชั่วโมงเราโอเคไหมหนักไปหรือเปล่าเตวิทไม่ลืมที่จะถามความพร้อมของทัชชา ตามนั้นครับมีอะไรอีกไหมครับถ้าไม่มีผมขอตัวทัชชาลุกขึ้นไปยังห้องนอนของตัวเองเตวิททำได้แค่มองตามเขาไม่อยากให้มันออกมาเป็นแบบนี้เมื่อคืนเขากับทัชชาดูเหมือนจะสนิทกันมากขึ้นการที่เขาเฝ้าสังเกตรับฟังเรื่องราวของทัชชามาตลอดชีวิตทำให้เขาคิดว่าตัวเองรู้จักทัชชาดีแต่เปล่าเลยเขาไม่รู้อะไรเลยต่างหาก ในวันต่อมาทัชชายังคงพูดคุยอย่างปกติเหมือนไม่ได้มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นระหว่างพวกเขาในการติวก็มีคำถามถามขึ้นเป็นระยะทำให้เตวิทเบาใจที่ทัชชายังพูดคุยกับเขาอย่างปกติแต่พอหมดเวลาที่คุยกันไว้ทัชชาก็มักจะปลีกตัวไปอยู่คนเดียวไม่ก็สวมที่ครอบหูไว้เพื่อหลีกเลี่ยงการสนทนากับผู้อื่นและเป็นเช่นนี้ทุกวัน ความทรงจำครั้งนี้เตวิทไม่เพียงแค่จดจำใส่สมองแต่เขาจำฝังลงในใจเลยว่าจะพยายามไม่มีปัญหากับทัชชาอีก ทัชชาง้อได้ไม่ยากแต่กลับกลายเป็นว่าปัญหามันยังไม่ได้แก้ไขเพียงแค่พวกเขาไม่พูดประชดประชันกันแค่นั้นเองช่องว่างระยะห่างไม่ได้แคบลงแต่ดูเหมือนมันจะกว้างขึ้นเรื่อยๆหลังจากสอบเสร็จระหว่างพวกเขาก็ไม่มีอะไรให้คุยอีกเลยเตวิทจึงเอ่ยถึงสัญญาที่เคยบอกทัชชาไว้ ทัชชาที่กึ่งนั่งกึ่งนอนสวมที่ครอบหูอยู่เห็นเตวิทพูดอะไรบางอย่างจึงถอดที่ครอบหูออก เราไปจตุจักรกันไหมทัชชามองหน้าเตวิทซึ่งเตวิทก็เข้าใจความหมายดีว่าทัชชาต้องการคำอธิบาย ที่พี่บอกว่าจะพาไปซื้อไม้น้ำมาเลี้ยงไงคือผมไม่ไปผมไม่ได้อยากเลี้ยงไม้น้ำขี้เกียจล้างตู้ทัชชาเอ่ยจบก็สวมที่ครอบหูต่อ เตวิทนั่งลงข้างทัชชาใกล้เสียจนทัชชาต้องขยับหนีแต่ก็สุดแค่พนักโซฟาเตวิทถอดที่ครอบหูฟังออก ยังโกรธพี่อยู่อีกเหรอนานแล้วนะทัชชามองใบหน้าจริงจังก็รู้สึกกลัวใจตัวเองขึ้นมาจึงหันไปมองหาวาสนาว่าออกจากห้องบันทึกเสียงหรือยัง อย่าเสียมารยาทสิคุยกับพี่ก็ต้องมองหน้าพี่ทัชชายังคงเมินเฉยกับคำพูดของเตวิท หรือว่าทัชกำลังกลัวคราวนี้ทัชชาหันกลับมามองหน้าเตวิททันทีกลัวอะไร เตวิทยกยิ้มเมื่อเขาเจอวิธีดึงความสนใจของทัชชาเจ้าหนูนี่ชอบเอาชนะแฮะเมื่อรู้ว่าทำอย่างไรทัชชาถึงจะให้ความสนใจเตวิทจึงเดินหน้าเต็มกำลัง ก็กลัวว่าถ้ามองหน้าพี่แล้วจะตกหลุมรักไงอย่าหลงตัวเอง งั้นก็ไปกับพี่ถ้าไม่เลี้ยงไม้น้ำก็ไปเป็นเพื่อนพี่หน่อย ได้งั้นไปเลยแต่พี่ต้องพาผมไปกินลูกชิ้นทอดที่มันพองๆใหญ่ๆด้วยนะ เตวิทขมวดคิ้วนึกถึงลูกชิ้นที่ทัชชาอธิบายพอนึกออกว่ามันคืออะไรจึงพยักหน้ารับได้สิในหัวมีแต่เรื่องกินนะเราเตวิทโยกศีรษะทัชชาเบาๆทำให้ทัชชารู้สึกถึงความอบอุ่นที่ส่งผ่านลงมาจนเกิดอาการหวั่นไหว ลุกได้แล้วมั้งครับถ้านั่งอยู่แบบนี้ผมคงจะได้ไปอาบน้ำแต่งตัวหรอกนะอ่ะได้เตวิทขยับออกให้ทัชชาลุกไม่ต้องใส่เสื้อหนาละอากาศมันร้อนอีกอย่างไม่ต้องน่ารักมากพี่ขี้เกียจหวงพูดบ้าอะไรของพี่เนี่ยจบตอนอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะจะได้ไม่พลาดตอนต่อไปและยังสามารถติดตามอ่านนิยายแบบเต็มๆของหมูเฉื่อยได้ที่รีดอะไร